นั่น กุ้ง สูบเอา
โอ้ มาเด้อพี่น้อง มาหลกกล้าซอยกันเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชม
ทำนาทำนา
<laughs> วันนี้ขนมตาลอิ๋งอิ๋ง ชาแนลนะคะ มาถ่ายทอดให้ดู <laughs> มาถ่ายคลิปสดให้ดูเนาะกำลังมาหลกกล้าพี่น้อง มาเตะกล้าแข่งกันเบิ้งนี่ มาทำนาทำนากลิ่นหอมหอมเนาะป้าแหม่มว่าบ่ มันหอม มันหอมต้นกล้าไหม
อ๋อ
กลิ่นหอมต้นกล้าห่วยๆเลย อันนี้ถอนกล้าเนาะ ถอนกล้าจะไปดำนา ตัวนี้ที่จริงแล้วเพิ่นหว่านแม่นบ่ป้าแหม่ม
เออ
เพิ่นหว่านแต่มันถี่
เพราะว่า
เพิ่น
บัดนี้เพิ่นก็หว่านบ่ออกทั้งพู้นก็เลยให้เพิ่นมาถอน
เออ
ว่ามันหนาอยู่นะถอนตัวนี้ไปดำ
แต่ว่ามันหนาแรงบัดนี้ เราถอนน่ะ ออกมานี่แหละดีแล้ว เพราะว่าเราค่อยดำใหม่
แม่น
น้ำเต็มเลย ไม่เคยมีน้ำขนาดนี้เลยนะ
อืม
บ่เคยมีน้ำนี่นานแล้วเดะ เป็นสิบๆปีแล้วไดนี่น้ำนี่ บ่มีน้ำขังนะ <laughs> ก็เลยว่าเห็นน้ำแล้วเป็นตาดำนาจนว่า โอ๊ย
ก็เลยว่าให้ข้อยแหน่จักร้อย
<clears throat> อืม
ข้าวมะลิใหญ่นี่ ของสิเอาไปดำพู้นโตมันบ่ออกพู้นตรงเนาะอันนั้น บ้านกระทุ่ม
น้ำมันเยอะนะคะ ก็เลยต้องค่อยๆถอน แล้วก็ค่อยๆยวกๆเอาหน่อยหนึ่ง ถ้ามันกล้าหน่อยก็เตะบักอย่างซัดพู้นแหล้วพู้นน่ะ พู้นซุมลุงเลาเตะกล้าอยู่ทางพู้น ต้นสูง เอาไปดำนาทุ่งพี่น้อง น้ำก็ท่วมติเนาะนาทุ่ง
น้ำบ่มีแหล้วช่วงนี้
ฮะ
น้ำบ่มีว่างหั้นฝนตกนั่นหว่านข้าวแล้วฝนก็มา
เอ้า ก็เลยเป่งถิ้ม
บ่ได้เป่งแล้วมันบกเองมันบกแล้วก็หากล้าไปดำซั้นตั่ว
อ้าว อ๋อ อันได้บรรยากาศค่ะพี่น้อง เลิกเรียนมา ก็เลยมาเบิ่งเพิ่นหลกกล้าเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> โอ้ เตะให้เบิ่งแหน่จักบาท เตะกล้านั่น
<laughs> เตะให้อาจารย์
ไม่
<laughs> อย่าเตะใส่อาจารย์เด้อ
<laughs> เตะเบิ่งเตะเบิ่ง
แล้วว่าซั่น
<laughs>
บ่มีแรงสิเตะแล้วว่าซั่น
บ่มีแรงสิเตะแล้ว โอ้ <laughs>
เดี๋ยวก็เมื่อแล้วนั่นนั่นลงไปหยังนั่นลงไปหยัง บ่เล่น พุ่นไปเล่นบ้านพุ่นไป
นี่หนูไม่ลงไปลูก น้ำมันขุ่น น้ำมันขุ่นไม่เอา
สกปรก
อันนี้กล้าค่ะ ลกได้แล้วนี่กล้ายังแต่สิผู้ใดล่ะสิมาปาดให้
ก็หมู่เพิ่นนี่ล่ะสิปาใส่รถ
ปาดใส่รถอันนี้มัดละ4 บาทบ่ตัวนี้
มาเลยสิ
ป๊าดติโธ่คือมัดใหญ่แท้ คันเพิ่นจ้างมัดละ4เฮ็ดน้อยๆเด้อ
<laughs>
มันจั่งสิได้เร็วแม่
มัดสมัด
มันสิบ่ฮอด100แน่100จั่งสิได้ 400 บาทเอ้ย
เออ
เอาน้อยๆโลด <laughs> นี่ค่ะ เอามามาบัดนี้ แต่ก่อนพ่อเลาสิเฮ็ดจั่งซี้เดะเลาเอาบักจกนั่น
เอามาขุดอันนั้นนี่เด้โจกก็มี
ไปขุด เอาบักจกขุด อันนี้
ย่างบ่อนอันนั้น
ขุดดินนั่นถมไว้
บ่อนกองไว้ทาเนี่ยมัดกะ
บักจก แม่นเอาไว้ท่ามัดกล้าไว้ท่าเตาะตูกล้านั่น
บ่ละบ่ให้ย่าง
เลาบ่ให้ย่าง
<laughs> มันเสียเวลา
มันเสียเวลาเดะฟ้าวลกลกลกอันนี้ เอาไว้หลายหลายแล้วก็มามัดเทื่อเดียวนั่นทอบกล้าต๊อบๆโอ้ บัดนี้ ได้กล้าแล้วก็สิเอาไปลงดำนะคะ อันนี้คือกำลังถอนกล้าเด้อนี่พี่น้อง พวกอาเพิ่นมาถอนกล้า พู้นเพิ่น ลกง่ายเดะนั่นลกอยู่มับๆๆอยู่พู้น
เบิ่งติล่ะต้นกล้าแหม
อาบ่ต้องเฮ็ดมัดใหญ่หลายเด้อมันดำยาก ต้นกล้าเป็นกีบเอาโลดเนาะ กล้างามงามแหม ต้นกล้านี่เป็นกีบบัดนี้เทิงๆน่ะก็ข้าวบ่ป้าแหม่ม
บ่หญ้า
ข้าว หญ้าบ่ หญ้ากับข้าวแล้วสิอยู่นำกันเอาเตะแรงๆมึงดู <laughs> เตะตุ้ม แต่ว่ากล้านี่ถอนง่ายค่ะ แค่ยั่วๆเพิ่นก็ออกแล้วเดะ มันหั้งสิมันก็บ่คือกล้าอันนั้นเนาะกล้าแบบว่ากล้าผงเนาะ
แม่น
ที่ลกได้ไวลกได้หลายนี่คือกล้าผงเดะ ถอนเอาถอนเอา อัน ตอนนี้ โอ๊ยแต่น้อยน้อยนี่บ่ได้ให้ว่าแล้ว เลิกเรียนมานี่ไปลกกล้าช่วยแม่อย่างน้อยได้8มัดแม่เลาว่า
อืม
ให้ได้7มัดเลานับไว้
อืม
7-8มัดเลาว่า พู้นเดะแต่เราเนาะป้าแหม่มเนาะแต่กี้
แม่น
บ่ได้ขี้คร้านพอเทื่อ เรื่องเฮ็ดนานี่ ฟ้าวแล้วนะ <laughs> แม่นหยังดอกฟ้าวแล้ว <laughs> ฟ้าวแล้วสิได้มาอยู่บ้าน
ออกพรรษา ออกพรรษายังดำนาอยู่ก็มีอยู่
แม่น เสาร์อาทิตย์บ่ได้อยู่บ้านจักเทื่อไปเกี่ยวแต่หญ้าอีกคือเก่า งามแรงปีนี้ เบิ่งแหน่ มองไปทางไหนก็งามเบิดปีนี้ ตอนนี้หว่างหั้นเขาเจ้าไปขายข้าวเท่าใด 16 บาทกว่าแม่นบ่
อืม
ข้าวโลละ 16 บาทเท่าใด 20 บ่
80
ฮะ
80
16.80 ป๊าดโธ่ เกือบ 17 บาทเลยเหรอ
เอื้อยเอาไปนี่
เออ
ให้บักสุกเอาไปบ้านน้องมานี่
เออ บ้านน้องม้าอยู่ไสเขาซื้อข้าว
เอารอปั๊มน้ำมันนั่น
อ้าว บ่
เออ
อ้าว เขาเจ้าซื้อข้าวบ่
ซื้อข้าวเอาปุ๋ยมาขายพร้อม
อ๋อ โลละ 16.80 บ่
เออ
ป๊าดติโธ่ ตาชั่งเขาเป็นจั่งใดแหน่
ตาชั่งเขาก็ดีอยู่ติล่ะ
อืม บ่โกงเราตั่ว
แต่ว่าเขาบ่ตี เขาบ่ปกตรวจเขา
โอ้ บ่ตรวจข้าวบ่หม้องนี้
อืม
อ๋อ เว้าถึงว่ารถเราแล่นขึ้นตาชั่งใหญ่เราก็บ่มั่นใจคือกันล่ะแม่นบ่
แม่น
ไผสิรู้ว่าเขากดจั่งใดแม่นบ่ <laughs> โอ๊ย แต่ก่อนนั้นพวกตาดำมาซื้อเนาะ เดี๋ยวนี้ไปไสบุ เสียชีวิตแล้วบ่ แต่ก่อนผู้ใดก็ท่าบ่ขายดอกท่าให้บักดำมาซื้ออันนั้น
อืม
อันสีขอหั้นแหม คนสีขอนั่น
แม่น
แต่เราก็เบิ่งตาชั่งนำเขาเนาะ ตอนนั้นก็สิมั่นใจ
ไปสั่งก็เบิ่งก็เบิ่งไปจั่งซั้นล่ะ
อืม อือ พู้นน่ะ หอมกลิ่นกล้า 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 ตัวนี้ได้หลายประมาณเท่าใดคือ
50กว่าแล้วนี่ 52
บ่ 52แล้วบ่
แม่นบ่
52เซาแฮบๆ 54 20 เพิ่งได้200หนึ่งติ
โอ้ ก็บ่ได้มาเบิดมื้อเนาะ
บ่ มาช่วงใด
3-4 โมงพู้น
เบ้อ เห็นเลามาแต่เช้า
มาส่งหลานโรงเรียน
บ่ ส่งหลานแล้วก็มา
เมื่อ
โอ้
ใส่เสื้อผ้ามา
แต่ว่าก็ดีได๋ เพราะว่าเราเนาะ มีงานทำ มีงานเฮ็ดทุกมื้อนี้
แม่น
มีงานเฮ็ดอยู่ใกล้บ้านนี่ แต่มันสิเจ็บแอวบ่แม่นของค่อยอยู่เดะนี่ บ่กล้าลงไปถอนเล่นดอก ย้านเจ็บแอว <laughs> ย้านเจ็บแอวบ่กล้าลง <laughs>
ลงไปก็เละจ้ะเนาะ
เละแล้วนี่
เหยียบขาปวด
ที่ อัน
เบิ่งเอื้อยดมมื้อนี่ดำนาอยู่ เมื่อคืนมาทุ่มครึ่ง มาฮ้องหาหมอแวด
เออ
แล้วสิมาเอาใบกาอันนี้นะมาปาดใบกาใส่รถ
อ้าว โอ้
ก็สิหิ้วไปไว้เรือนก็ให้เอื้อย แก่ไปไว้เรือนนา
อา
อืม
โอ้
4 ทุ่ม
บัดนี้
5 ทุ่มเกือบ5 ทุ่มตัวเพิ่นเมื่อมื้อคืน
เพิ่นมาปาดกล้าน่ะ
มาบากกามันก็มาแก้วหญ้านี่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 บ่ได้อยู่ซื่อๆได้นี่ทุ่มกว่านี่ยังเกี่ยวหญ้าอยู่2 ทุ่มกินข้าวกับ เหล้าสีอยู่เรือนเอื้อยเบิ่งหนังจบ
อืม อืม
เบิ่งข่าวรอบดึก จังเมื่อมื้อคืน
อ๋อ
มื้อเช้าเขาไปหาหมอโทรหาเฮา เอากล้าไปละบ่บ่แล้วเพิ่นไปหาหมออยู่ว่าซั่นดอก ไปจับคิวหนึ่ง ค่ะวัคซีน
วัคซีนไข้หวัดใหญ่มื้อเช้านี้
ไปฉีดวัคซีน
ค่ะพี่น้อง นี่ล่ะค่ะ วิถีชีวิตชาวไร่ชาวนาเนาะ ก็ มื้อนี้ก็หลกกล้าติมื้อนี้ บัดนี้มื้ออื่นดำผู้ใดดำบัดนี้
กับเพิ่นนั่นสองคน
ป้าดมกับไผ
บ่
โอ้ อานั่นบ่
เออ
อ๋อ มื้อนี้หลกกล้า
ของป้าดมกับเพิ่นก็ดำผู้เดียวเพิ่นตี
อันนี้ โอ้ ตัวนี้เพิ่นไปดำให้ อันนี้ให้เอื้อยแม่นบ่นี่
เออ
อ๋อ เพิ่นไปดำให้มื้ออื่น มื้อนี้หลกกล้า มื้ออื่นก็ไปดำนาให้เพิ่น ก็ประมาณนี้เนาะ จักไร่ที่เหลืออยู่นั่นสิไปเฮ็ดน่ะ
โอ้ยหว่านบ่ออกก็ประมาณ100กว่ามัดนี่ล่ะ
อ๋อ 100 กว่ามัด
ก็สิแล้ว ก็เลยพอ
หลกเจ้าของ ดำเจ้าของ <laughs> บัดนี้ อันเป็นเด็กน้อยนี่บ่มักเดะ กล้าที่รากหลายนี่ ดำยาก
แม่น
แต่ว่าตอนนี้นี่ต้นกล้ามันเป็นต้นดีดีนี่ เอาออกง่ายอยู่นี่
อยู่แถวบ้านนั่นนั่น
ต้น
งามยังว่างามงาม
งาม กล้างามแท้ มีแต่คนเหลือใจแหล้วหลกกล้าให้หมู่เหลือใจซื่อซื่อดอกนี่
ก็เห็นเขาก็ว่างามแล้วเนาะ
แม่น บ่แล้วง่ายดอก ผู้นี้ถามผู้นั้นถามอยู่หั้น <laughs>
แล้วง่ายจั่งใดนี่อยู่อันนั้นคอกหมูนี่20กว่าไร่อยู่ บ่มีน้ำ
ฮะ อ๋อ หลกกล้าอยู่ไสบัดนี้
ตัวนี้มัน อันคันมีน้ำก็ย่ำย่ำลกในตาย่ำในตาเลย
อ๋อ
กะ น้องชาย อาจารย์น่ะล่ะไปหว่านมันเมามันหว่านเขาบ่ถึงกัน
เออ หว่านข้าวบ่ออก
หว่านเขาบ่ถึงกันบ่แม่นว่าเขาบ่ออก หว่านเขาก็บอกหมอปลูก
อ๋อ หว่านข้าวบ่ถึงกัน
เออ
มันก็เลยมีช่องว่าง
มันก็เลย
<laughs> เป็นแถว
เป็นหน้าไผหน้ามันอยู่
เออ
หว่านเขาบ่ฮอด
โอ้ มาเด้อพี่น้องมาเด้อ ไปดำนาช่วยกันเด้อ ลงแขก งานนี้อย่ามาลงแขกดำนาเด้อนี่ งานนี้เด้อ <laughs> เหลืองานหนึ่งนี่มาลงแขกดำนา แกงเผือกอันนั้น แกงเอาเผือกแกงใส่อันนั้นไก่มากินอยู่นา แซ่บคัก